สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่ใน map Grow a Dinosaurs ถ้าฟังจากชื่อ map ก็คงจะเป็นเลี้ยงไดโนเสาร์หรือว่าปลูกไดโนเสาร์ใช่ไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเห็น map มันน่าเล่นดีก็เลยเข้ามาดู แล้วเข้ามาเขาก็ไม่มีสอนอะไรเลยนะ เราต้องเล่นเอง เดี๋ยวลองกลับไปดูที่บ้านเราก่อน นี่ตรงนี้ home อันนี้คือบ้านของเราใช่ไหม แล้วนี่อะไร ดึง อู้โดดขึ้นได้ด้วย โดดไปไหนอะ โดด อึ๊บ โดดไปไหนอะทุกคน โดดใหม่ ฟืบ โดดขึ้นมาทำไม ตรงนี้เหยียบได้ไหม โอ้ก้อนเมฆเหยียบได้ด้วย ข้างหน้านี้ก็คือบ้านของเรา สามารถลงทางนี้ได้ ไม่ใช่บ้านสิ ต้องเรียกว่าที่เลี้ยงไดโนเสาร์ อันนี้คืออะไร มันคืออะไร สัตว์เลี้ยงเหรอ มีสัตว์เลี้ยงด้วย เดี๋ยวลองไปดูซื้อไข่กันดีกว่า อันนี้น่าเป็นร้านขายไข่ไดโนเสาร์หรือเปล่า เรามีอยู่20เหรียญ เราซื้อตัวอะไรได้มั่ง นี่ ซื้อเลย 2อัน เป็นตัวอะไร กลับบ้านไปเปิด เหมือนสุ่มกาชา แล้วบ้านเรา อันไหนคือบ้านเรา นี่ อันนี้ อ๋อ ข้างหลังมีที่ว่ายน้ำด้วยเหรอ วางได้ไหมข้างหลัง ไม่ได้แฮะ น่าจะต้องวางข้างใน อ๋อ นี่เราวางไป1อันแล้ว วาง2อันแล้ว มีเปอร์เซ็นต์บอกด้วย โอ้ ตัวอะไรนี่ นายคือตัวอะไรอะ อ้าว ฉันวางนายได้ไหม หรือว่าฉันต้องเอานายไปขายเหรอ ลองไปขายดู sell sell ใช่ ฉันต้องการ sell I want to sell อ่ะ โอ้ นี่ไงเราได้เงินแล้ว ได้มา68เหรียญ แล้วก็เราก็ไปซื้ออันต่อไปใช่ไหม ซื้ออันนี้เลย50เหรียญ กลับบ้านไปปลูก อันนี้คือตัวอะไร ปึ๊บ วางแล้ว เฮ้ย ตัวเจ้ายังเล็กนัก ทำไมตัวติดเดียวเองอะ แต่ถือว่าโตไวนะทุกคน อู้ยวิ่งไปไหน เจ้าคือตัวอะไร โอวิแรปเตอร์ใช่ไหม แกคือโอวิแรปเตอร์ถูกไหม แต่ว่าเราก็คงต้องจากกันแล้วล่ะ เพราะฉันต้องการเงิน Sell this dino เรามี99แล้ว ซื้อไข่ต่อ ต้องซื้อตัวเดิมไปเลี้ยงสินะ เพื่อทำเงิน วางไข่ วางไข่ วางอีก ซื้อเต็มเลยทีนี้ อู้ ทุกคน ไดโนเสาร์ทองคำ ชื่ออะไรอ่ะ ดิมิโทดอนเหรอ ไม่รู้แฮะ แล้วอันนี้คือตัวอะไร ทำไม อันนี้สีทอง แล้วอันนี้สีชมพูชมพูไหม มันคือตัวอะไรอ่ะ น่าจะขายได้แพงเนาะ ลองไปขายดู Yeah I want to sell ได้เท่าไหร่ ไม่ เซลหมดอะ ขายหมดเลย ได้มา200เริ่มมันละ เริ่มมันมือละ คือแบบว่ามันโตไวมากทุกคน เราแบบทำแป๊บเดียวเราก็ได้เงินแล้วอะ มันโตไว อันนี้เป็นตัวใหม่เรา มุสซอรัส คืออะไร ตัวอะไร นายคือตัวอะไร ขอดูหน่อย นี่ไดโนเสาร์คอยาว ถ้าอ่านชื่อตัวไหนไม่ถูกทุกคนเม้นบอกได้นะ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักไดโนเสาร์อะ เก็บ อันนี้โตแล้ว เก็บเลย ปึ๊บ ตัวนี้ไดโนเสาร์คอยาว สีทองด้วยหรือเปล่า หรือมันสีนี้อยู่แล้ว แต่ว่าตัวเล็กจัง เก็บ ขาย ย่า ขายทั้งหมด โอ้ ได้เงินน้อยกว่ารอบที่แล้วอีก รอบที่แล้วแบบได้ตัวแบบว่าตัวพิเศษเยอะอะ เลี้ยงเจ้าพวกนี้เสร็จเดี๋ยวไปลองระบบสัตว์เลี้ยงดู น่าต้องใช้เจ้าพวกนี้นะ อุ๊ย แร แล้วนี้คืออะไร แรเหมือนกันเหรอ ทุกคนได้ตัวพิเศษ2ตัวเลย เสียดายอะ เอาไปขายดีกว่าตัวเนี้ย <laughs> เอาเงินก่อน เดี๋ยวเราค่อยเอาตัวอื่นมาเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้ตัวธรรมดา โหแล้วตัวใหญ่ด้วยเด็ ตัวเบ้อเลย เรืองแสงด้วย โอ้แต่ตัวนี้สวยอะ ไม่อยากขายเลย เก็บไว้ได้ไหม เก็บ โห อยากเก็บตัวนู้นไว้ แต่ตัวนี้โตซะใหญ่เลย ทำไงดี เลือกไม่ถูก แต่ชอบตัวเล็กอะ เอาตัวเล็กพอ เพราะตัวเราก็เล็ก ไปดูซิ นี่ ฉันต้องการเอาตัวที่เป็นสัตว์เลี้ยงน่ะ ทีมดีดวันนาว เทมดีดวันนาว อ่ะ อู้ เราได้มาแล้วใช่ไหม ขี่ได้ไหม อ้าว ยังขี่ไม่ได้ทุกคน โอ้โห จบเลย แล้วถ้าปล่อยมันจะยังอยู่กับเราไหม แสดงว่าเกมอยู่ระหว่างพัฒนายังขี่ไม่ได้ แต่ถ้าขี่ได้ก็น่าสนุกอยู่นะ แล้วถ้าเราปล่อยล่ะ ปึ๊บ อ่ะ นี่ อ่ะ ปล่อยได้แล้วนี่ แต่ว่าขี่ไม่ได้ถูกไหม เอาแต่เดินตามได้ โอเค เราไปขายเร็ว เราให้น้องเดินตามเราได้ทุกคน โอเค ไม่เป็นไร เดินมา น่ารัก กลับบ้าน เฮ้ย เราต้องไปซื้อก่อน บาย มันก็เริ่มน่ารำคาญอยู่นะ เอาจริงๆอ่ะ นี่ปลูกไว้อย่างนี้ โอ้ ได้ระดับแรอีกแล้ว น่าจะแพงตัวนี้ แต่ว่าตัวกระติดเดียวอ่ะ ตัวเล็กมาก ตัวเล็กมาก ฉันรอแกอยู่ รีบโตมาสิ โอ้โห ทุกคน ตัวเบ้อเลย เก็บ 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 ขาย น่าจะได้400ไหม เผื่อเกิน อู้600ซื้ออะไรบ้างอ่ะ600อ่ะ ขอตัวแพงๆอ่ะ600แบบ หมดแม็กอ่ะ โอ้โห ได้แค่400แล้วแบบว่าปลูกนานมาก ใบนี้ น่าจะตัวใหญ่ ตัวใหญ่ใช่ไหม อู้เป็นไดโนเสาร์ใส่หมวก โอ้ ตัวนี้ก็ใหญ่ แกชื่ออะไรนะ ตัวเล็ก แกจะตัวใหญ่ให้ฉันไหม แล้วตัวนี้จมดินไปแล้วเรียบร้อย แล้วอันนู้น โอ้ มีไดโนเสาร์ที่ บินอยู่ข้างบนด้วยทุกคน โอ้ ตัวเบ้อแกคือตัวอะไรอ่ะ ชื่อก็ยาวๆ แต่ตัวใหญ่มาก น่าจะแพง ไปขายเลย นี่ แล้วอะไร โอ้ได้เป็นพันเลย มีไดโนเสาร์ตัวไหน1,000ไหม พอดีช่วงนี้เริ่มรวย 1,500 ไม่เป็นไร ซื้อ800ก่อน นี่โตแล้ว โอ้ อันนี้แบบเคยเห็นบ่อยนะตัวเนี้ย แต่ว่าไม่เคยเห็นสีนี้อ่ะ หลังๆแบบไดโนเสาร์เราเริ่มตัวใหญ่แล้วนะ หลังจากที่ตัวแรกเราปลูกไปแล้วแบบตัวเล็กนิดเดียว ส่วนนายน่ะรีบโตสิ ขออนุญาตไปดู อันนี้คือตัวอะไร มันจะกินเราไหมเนี่ย เอ๊ะ มันบินเหรอ ขาไม่ติดพื้นอ่ะ แต่ว่าเขาน่าจะทำเป็นสัตว์เลี้ยงทุกคน แล้วแบบมันไม่ขยับเลยอ่ะ เหมือนของเราอ่ะ ของเราเป็นสัตว์เลี้ยงก็ไม่ขยับ ข้างหลังนู้นมีปลาด้วย แล้วเก็บของเพื่อนได้ด้วยอ่ะ กด E อ้าว ต้องเสียเงินไม่ได้ ตัวนี้เป็นจระเข้หรือเปล่า แล้วก็มีปลายักษ์ เจ้าของว่ายน้ำอยู่ตรงนู้น เราโดดขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า ปึ๊บ โอ้โห โดดไม่ได้ แต่ผมจะไม่เลี้ยงตัวที่บินได้เด็ดขาด เพราะมันเก็บยาก กลับบ้าน อ้าว เราไม่ต้องเดินก็ได้นี่ เราวาร์ปเลย แกโตหรือยัง ฉันไปเที่ยวมาแกยังไม่โตอีกเหรอ ตัวแกใหญ่สักแค่ไหนเชียว ฉันขอดูหน่อยสิ โตเต็มที่แล้ว อู้ ทุกคนดู ตัวใหญ่มาก โดดขึ้นทางนี้ได้ไหม อ่ะ ขาย ปึ๊บ ขายทั้งหมด ได้1,800 ไปซื้อไข่ใบละ1,500 1,500 1,500 อ้าว อ๋อ อยู่นี่ ตกใจ อุ๊ย อันนี้มันเป็นตัวไอ้น้ำนี่ ซื้อตัวนี้ไปด้วยสัก2ตัว ทุกคนเราปลูกตัวในน้ำได้แล้ว ลองดู ปึ๊บโยนลงไปแล้ว แล้วก็อันนี้โยนฝั่งนี้ปึ๊บ นี่โยนไปเลย ดูตัวนี้สิ ว่ายน้ำลงมาดู นั่นคือตัวอะไร กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย 50% แล้ว แต่ดูแบบตัวเล็กมากเลยนะ อยากเห็นแล้ว หน้าตาจะเป็นยังไง รีบโตเข้า เจ้าไดโนเสาร์ของฉัน ฉันคิดว่าแกคงจะลอยขึ้นมาใช่ไหม ถ้าแกโตเต็มวัยแล้วน่ะ โห ไปโต เพิ่งได้ 0.2% แกคงจะตัวใหญ่น่าดูสินะ ระหว่างที่รอเราก็ปลูกไดโนเสาร์ตัวอื่นรอ ทุกคนหลังจากที่ผมรอมานานมาก รอเป็นชั่วโมงเลย ไอ้เจ้าจระเข้ตัวนั้นมันก็โตแล้ว อยู่ตรงนี้ แล้วระหว่างที่รอผมก็ไปซื้อตัวอะไรมาด้วยก็ไม่รู้ คล้ายๆปลาหมึกเลย นู่นตรงนู้น ใบละน่าจะ400นะ ถ้าจำไม่ผิดแม่ก็200แต่เดี๋ยวผมลองเอาไอ้เจ้าจระเข้ตัวนี้ไปขายกันดีกว่า จะได้เท่าไหร่ คือแบบ เนี่ย เหมือนจระเข้ไหม หรือมันคือตัวอะไร มันชื่อโนโทซอรัสอะ เดินตามมา เดินตามมา เราต้องเอามันไปขาย ดูซิมันได้ ราคาสักเท่าไหร่เชียว อันนี้เท่าไหร่ เซลเลย อู้ ได้เพชรม่วงมาด้วย ได้มา 4,000 ทุกคน มันได้เยอะจังอะ แต่ 4,000 กับการที่เรารอมาเป็นชั่วโมง มันก็ไม่ค่อยคุ้มนะ ผมว่าเราไป ซื้อเนี่ย ซื้อไอ้พวกแบบ ถูกๆเนี่ย 200 เนี่ย ไอ้พวก 300 เนี่ย มาแบบ ชั่วโมงเดียวอะ เราน่าได้เยอะกว่านี้ เยอะเลย ลองกลับบ้าน ไปเก็บมาขายให้หมด เราจะมีเงินทั้งหมดเท่าไหร่ โอ้ เห็นแล้วอยากมีบ้าง มานี่เจ้าพวกปลาหมึก มานี่ให้หมด อันนี้คืออะไรอะ หอยไข่มุกเหรอ เดี๋ยวไปขายก่อน ปึ๊บ เซลให้หมด ได้ 5,000 ซื้ออะไรได้บ้างอะ 5,000 ซื้ออะไรไม่ได้เลย ต้องรออีก 4,000 วินาที กลับบ้าน อันตัวนี้มันต้องปลูกในน้ำอะ เอาตัวนี้ไปปลูกก่อน ปึ๊บ โยนลงไป โยนลงไปอีก เอาละครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ มีไว้เพียงเท่านี้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย